โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่การไลฟ์สดเนาะนะครับ เป็นการบันทึกเอาไว้ พอดีติดธุระคืนนี้นะครับ ยังไงก็จะปล่อยวิดีโอนี้ตอนสี่ทุ่มแหละนะครับ เหมือนเหมือนเดิม อ่ะ โอเค วันนี้เรานะครับจะมาพูดถึงในส่วนของตัว MacBook Air M วัน นะครับ หลายคนก็น่าจะซื้อมาใช้งานแล้ว หรือว่าหลายคนก็ยังมีความสนใจกันอยู่ ส่วนตัวผมเองก็ต้องบอกว่าผมซื้อ MacBook Air M วัน เนี่ยมาใช้แล้วนะครับ ตัวเริ่มต้นตัว สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์ไงนะครับ เรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับ ต่อความแรงต่อฟีเจอร์ต่อ ทุกๆอย่างเนี่ยมันถือว่า เออ มันคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าซื้อมาใช้ตอนนั้นเนี่ย เราก็จะว้าวเรื่องของตัว M วัน ที่เป็น เอ่อ สถาปัตยกรรมนะครับ Apple Silicon นะครับ ที่ทาง Apple เนี่ยพัฒนาเองโดยไม่ได้พึ่งพา Intel แล้ว ว่างั้นเถอะนะ แล้วก็จากการที่มันเป็น อาร์ม นะครับ ทำให้มันแรงนะครับ แต่ว่า ร้อนน้อยมากๆ จนกระทั่งไม่ต้องมีพัดลมก็ได้ คือปกติแล้ว MacBook Air เนี่ยก็ไม่มีพัดลมอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกแบบนี้ตั้งแต่ Intel แล้ว แต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็น Intel ตัวประหยัดพลังงานพิเศษ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีข้อจำกัดแหละ ที่ผมเคยรีวิวไปคือมัน มันร้อน ร้อนเสร็จปุ๊บมัน drop อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นข้อจำกัด แต่พอเป็น Apple Silicon เนี่ย ที่เป็นตัว M วัน เนี่ย เรียกว่าเป็น รูปแบบการผลิต ซี พี ยู เดียวกับ iPhone iPad ก็แล้วกันนะครับ คือมันเล็กนะครับ แล้วก็ การผลิตอยู่ที่ ห้า นาโนเมตร ทำให้ มันสามารถ ต่อยอดความแรงไปได้อีก โดยที่ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ อ่า ทำให้มันกลายเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาอีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งเครื่องเลยที่ ผมว่ามันน่าซื้อนะครับ ตัวผมเองก็ซื้อมาใช้แล้ว อย่างที่บอกไป แต่ว่าตอนนี้ก็ขายออกไปแล้วนะ ทำไมถึงขายนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยซื้อมาใช้เพราะว่าอยากลองว่า เออ มันดีจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะ ตัว M วัน เนี่ย มันแรงเทียบเท่า ไอ เจ็ด ไอ เก้า อะไรบางคนก็ว่าอย่างนั้นนะ ก็ต้องบอกตามตรงว่า เออ มันแรงจริง มันแรงจริงนะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดแหละนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปขยี้มันมากนะครับทำให้ตัวเครื่องเองมันร้อนจนเกินไปเนี่ยมันก็ drop เหมือนกัน มันเหมาะกับการใช้งานพื้นฐานมากกว่านะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เล่นเกม ในส่วนของตัว Apple Store เนี่ยก็คือได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัดต่อ process ไฟล์ก็ถือว่ายังพอทำได้ แต่ให้เอาไปแบบ เอ่อ เล่นเกมจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นเอาเอาเทียบเทียบเคียงที่มันมีแล้วกัน อย่างเช่น Dota ทู เนี่ยที่มีใน Steam ที่เป็น Mac โอ เอส นะครับ อืม อันนั้นก็ ก็คงไม่ไหวนะครับ จริงๆการ์ดจอมันเอาตรงๆ ถ้าเทียบเคียงกันเลยนะ มันแค่แค่ประมาณตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หรือว่าต่ำกว่านั้นอีกนะ เออ เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ จากการที่มันเป็น Apple ด้วยนะครับ จากการที่มันเป็น MacBook ด้วย ทำให้หลายคนก็ ซื้อมาใช้งาน เพราะว่าหนึ่งคือมันสวยตามสไตล์ Apple แต่ว่าโมเดลนี้ก็ถือว่ามันก็อยู่มานานแล้วนะนะครับ คือ sizing นี้นะครับ สิบสามจุดสาม นิ้ว หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ เบาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า กิโลกรัม ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสามจุดสาม นิ้วที่ไม่เบานะ แล้วก็ความบางของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ก็ถือว่าไม่บางเฉียบเหมือนกัน เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เป็นฝั่ง Windows แต่ว่าพอ เราเนี่ยไปจับไปถือเราจะรู้ว่า balancing มันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ material การ cutting ต่างๆของกระบวนการ ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมเนี่ยมันดูเออมันดูพรีเมียมจริงๆนะ ทำให้โน้ตบุ๊ก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเนี่ยมันมันเป็นตัวเลือกแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าถ้าถามผมในตอนนี้นะ เปิดคลิปมาเลยเนี่ย มันเปิดตัวมาช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมซื้อจริงๆประมาณต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งไม่ถึงปี แล้วก็ขายไป เพราะว่าแค่ซื้อมาใช้งานเพื่อทดลองดูและรอการมาของ MacBook Pro สิบหก ตัวใหม่ที่เป็น เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max นะครับ สุดท้ายก็คือเครื่องนี้แหละที่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือเป็น เอ็ม วัน Pro ก็เลยขายตัว เอ็ม วัน เฉยๆที่เป็น MacBook Air ไปเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นไปได้อาจจะรอซื้อ ตัวใหม่ทีเดียวที่เป็น MacBook Air รุ่นใหม่ไปเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ซื้อนะครับ ประมาณนั้นสำหรับผมเองนะ แต่ถ้าถามเพื่อนๆถามกันมาว่า เนี่ยมันก็ขายมาสักพักแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ ถามว่าน่าซื้อไหม ส่วนตัวผมเองถือว่ายังน่าซื้ออยู่สำหรับคนที่ต้องการใช้งานโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งไว้ออนไลน์ดูหนังฟังเพลงใช้งานพื้นฐาน และต้องการแบบ overall
To set up your device using a screen reader,
ดี ที่สุดนะครับ
turn on Narrator by pressing Windows plus Control plus Enter.
ก็ ถือว่า ทำให้มันกลาย เป็น
For more accessibility features, press Windows plus U, or select the accessibility icon in the bottom corner.
โน้ตบุ๊กที่ คุ้ม ค่าต่อราคาแล้วกันนะ อ่า อันนี้คือ หน้าเว็บของเขานะครับ เห็นว่า โอ้โห แบบขิงสุดๆ ว่า เอ็ม วัน นี่มันแรงขึ้นกว่าเดิมเท่านู้นเท่านี้นะครับ คือ M วัน เนี่ยเขาทำงานคล้ายๆกับมือถือแหละนะครับ มี core เล็กกับ core ใหญ่นะครับ core เล็ก ก็ ทำหน้าที่เรื่องของการทำงานพื้นฐานหรือว่า background อะไรไป core ใหญ่ก็เรื่องของการประมวลผลนะครับ ส่วนรูปแบบการทำงานเนี่ยก็อยู่ที่ระบบ เอ ไอ ของทาง Apple เองว่าจะจัดการยังไง แต่เอาว่าจัดการดีกันแล้วกันนะครับ เรียกว่าดีขึ้นกว่าเดิมแบบ ซี พี ยู แรงขึ้นกว่าเดิม สามจุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับ Intel รุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ จี พี ยู เร็วขึ้น ห้า เท่าอะไรอย่างนี้นะครับ Neural Engine ก็คือตัว เอ ไอ นี่แหละที่ช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นสูงสุดอีกเป็น เก้า เท่าเลย แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมง ใช้งานใน iPad นะครับ นานมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยถ้าใช้งานพื้นฐานทั่วไป อีกอย่างหนึ่งมันไม่มีพัดลมด้วยนะครับในตัว เพราะฉะนั้นมันจะเงียบ ไม่ใช่เงียบ มันไม่มีเสียงอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรขยับ เหมือน iPad อะ iPad ก็ไม่มีเสียงถูกไหม อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บของเขาที่พูดถึงแบบตัว M วัน M วัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ภายในมันก็จะแบ่ง แบ่งห้องข้างในอีกนะครับ ว่าจะเป็น เอ่อ เป็นแรมนะครับ เป็นเรื่องของแคชต่างๆเนี่ยมากมายเลย ไม่ขอลงรายละเอียดกันแล้วกันนะ เอาว่ามันดี นะครับ มี ซี พี ยู แปด core นะครับ แล้วก็มี จี พี ยู รุ่นที่เป็น เจ็ด core กับ แปด core ราคามันก็ต่างกัน เดี๋ยวราคาเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆบอกมาใน description แล้วดูได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับยาวนาน สิบแปด ชั่วโมงสูงสุด นี่ก็เป็นเรื่องของตัว <coughs> โอ เอส นะครับ เป็น Monterey นะครับ ก็คือเป็นตัวล่าสุดของ Mac โอ เอส ละกัน ที่ใช้บน M วัน นะรองรับแอปพื้นฐานมากมายแหละนะครับ คือซื้อไปแล้วเนี่ยใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปซื้อแอปแอปอะไรเพิ่มเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบมืออาชีพนะครับ บอกแบบนี้ก่อน อ่ามี Fingerprint ด้วยนะครับ อืม มี Fingerprint แล้วก็ใช้ M วัน เนี่ยเป็น ตัวทำงานร่วมด้วยนะครับ <coughs> หน้าจอก็เป็น Retina Display นะครับ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ที่ ขนาด สิบสามจุดสาม สัดส่วน สิบหกต่อสิบ ส่วนตัวผมเองก็ถือว่าเป็น Sizing ถ้าเป็นแบบฝั่งโน้ตบุ๊กอ่ะเขาเรียกว่า Quad เอช ดี Plus ละกันนะครับ สัดส่วนนี้นะครับ แล้วก็ความละเอียดนี้ มีค่า พิกเซล per inch เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าหนาแน่นมากๆ จนกระทั่งแบบ มองไม่เห็น เม็ดพิกเซลแล้ว เออ ก็จะปรับเปลี่ยนตามขนาดหน้าจออีกทีนึง มันไม่ตายตัวนะ ค่า พี พี ไอ ตัวนี้นะครับ เอาว่าสีดี สีตรงนะครับ มาตรฐานแบบ ดี ซี ไอ พี สาม เลย แบบมืออาชีพเลย ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องที่ราคาประมาณนี้จอสีดีมากๆนะครับ แม่นยำมากๆ แล้วก็มี True Tone ในการปรับสีอัตโนมัติด้วย เวลาเราใช้กลางวัน กลางคืนนะครับ หรือว่าอุณหภูมิสีที่มันแบบเปลี่ยนไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดเลยนะครับ กล้องไมโครโฟนก็คมชัดนะครับ เป็น เจ็ดร้อยสิบ พี นี่แหละนะครับ เอช ดี แต่ว่ามีเรื่องของตัว เอ็ม วัน มาช่วย process ทำให้ภาพมันดูดีนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งไมโครโฟน สาม ตัว มีระบบตัดเสียง ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ในการประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์เนี่ย ภาพดี ภาพคมชัด แล้วก็เสียงดี ตัดเสียงดีนะครับ เพราะว่าเขาใช้ เอ ไอ ในตัวเครื่องด้วย ในช่วย ในการช่วยนะครับ Magic Keyboard ส่วนตัวผมเองก็ต้องบอกว่าใช้งานจริงๆแล้วนะ มันก็พอใช้งานได้ มันอาจจะไม่ถูกใจมากนะครับ แต่เหมือนกับ feeling ในการกดนะ มันไม่ได้มันเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊ก Windows บางตัวบอกตามตรงนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ หรือองค์ Layout ก็ถือว่าดีนะครับ โค้งรับกับนิ้วดี ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ดีแล้วนะครับสำหรับคีย์บอร์ด มีไฟ backlit สวยงาม อันนี้ต้องขอชมว่าทำไฟ backlit ได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ละเอียดดีนะครับ มี fingerprint ที่มุมขวาบนสุดแหละ แล้วก็ลำโพงซ้ายและขวานะครับ แบบเสียงดีเสียงดังแบบมิติกว้างเลยแหละ เสียงทุ้มมีบ้าง ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคา สามหมื่นสองพัน ที่เสียงดีตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ระบบตัว trackpad อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น trackpad หรือว่า touchpad เนี่ยนะครับ ที่ติดนิ้วแม่นยำจากการที่เออโอเค Apple ทำฮาร์ดแวร์เอง แล้วก็ทำซอฟต์แวร์เองด้วยตัวเองถูกไหม มันเลยทำให้ feel ในการกดหรือว่าสัมผัสนะครับ มันดีกว่า Windows หลายๆรุ่นเลย อันนี้ต้องยอมรับนะ หลายคนลองใช้เองก็จะรู้ว่าเออมันต่างกันจริงๆ ในการที่เราจะใช้ trackpad หรือว่า touchpad ในการ control แทนเมาส์นะครับ บางคนอาจจะไม่ใช้เมาส์เลยก็ได้ก็มี แล้วก็ Touch ไอ ดี นะครับ ในการปลดล็อกนะครับ ในการเข้าซื้อหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่เป็น privacy ก็แตะเอาไม่ต้องกรอกรหัสนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยใช้ได้เลย การเชื่อมต่อก็จะเป็นพอร์ตเรียกว่ามา Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ อันนี้มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ แต่ว่าในการเชื่อมต่อแบบพอร์ตเนี่ย ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ หรือว่าเป็น ยู เอส บี สี่ ก็ได้นะ มาตรฐานเรียกว่าเทียบเคียงกัน การชาร์จไฟ พี ดี ได้นะครับ ผ่านตัวอะแดปเตอร์ของ Apple เอง หรือว่าซื้อมาเองต่างหากก็ได้ที่เป็น พี ดี นะครับ ต่อหน้าจอภายนอกได้แบบ ห้า เค หก เค เลยนะ ถึง หก เค เลยนะ แต่ หก เค คงจะหนืดๆหน่อย โอนถ่ายข้อมูลได้สูงสุดนะครับ สี่สิบ กิกะบิต แล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ มากมายเลย ตามมาตรฐานของ Thunderbolt สี่ แหละนะครับ โอนถ่ายข้อมูลได้ต่อจอแยกได้ ชาร์จไฟได้ ก็ถือว่าเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อที่ดีที่สุดและในตอนนี้ แต่ให้มาแค่ สอง พอร์ต ฉะนั้นแล้วในการใช้งานจริงๆนะครับ ต้องซื้อ ยู เอส บี C Hub มาเพิ่มด้วย หรือว่า Thunderbolt Hub มาเพิ่มด้วย อันนี้ยังไงก็ต้องซื้อนะครับ ยังไงก็ต้องมีติดตัวไว้ก็ยังดีนะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือเขาให้เทียบเคียงกันนะครับ มาดูกันต่อที่ ราคาละกันนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ สีทอง เอ้ย สีเทา Space Gray นะครับ สีทอง แล้วก็สีเงินนะครับ ก็เลือก สาม สีได้ตามสไตล์ MacBook Air นะครับ ถ้าเป็น MacBook เอ่อ Pro เนี่ยเขาจะมีให้เลือกแค่ สอง สีนะครับ สีเงินกับสีเทาแล้วกัน ก็มีให้เลือก สอง สเปคนะครับ มาดูต่างกันนิดเดียวเนาะ หมายว่า M1 เหมือนกันนะครับ ซี พี ยู แปด core แต่ว่าจะต่างที่ จี พี ยู เจ็ด core กับ แปด core ส่วนตัวผมเองเลือกเลือกราคาแค่ตัว สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะ คิดว่าอยากมาลองใช้งานดูไงนะครับ แล้วก็เนี่ย แรม แปด กิก เอส เอส ดี สองห้าหก นะครับ อืม ส่วนถ้าใครเนี่ยอยากจะเรียกว่า เพิ่มความแรงของตัว จี พี ยู นะครับ เป็น แปด core นะครับ จาก เจ็ด แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น ห้าหนึ่งสอง ก็ต้องจ่ายเงิน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่บางคนก็คิดว่าสเปคแบบนี้มันยังไม่โดนใจนะครับ บางคนก็อาจจะไป ซี ที โอ นะ คัสตอม เอง ด้วยการที่ สมมุติเลือกตัว สามหมื่นสองพัน แล้วกันนะครับ คือเว็บ Apple เองเนี่ยเราสามารถซื้อของเขาได้ที่ที่ตามหน้าร้านก็ได้นะครับ ร้านตัวแทนจำหน่าย Reseller นะครับ พวก iStudio หรือว่า Apple Store ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีแค่ตัวที่มันทำเสร็จแล้ว อย่างเช่น สอง สเปคนี้นะครับ กับอีก สาม สี แต่ถ้าเราต้องการสเปคที่มันนอกเหนือกว่านั้นเนี่ย เราสามารถ custom เองได้นะครับ Custom to Order นะครับ ซี ที โอ นะครับ เนี่ย สมมุติจะเพิ่มแรมจาก แปด กิก เป็น สิบหก กิก นะครับ ก็ต้องจ่าย เจ็ดพัน ราคามันก็จะปุ้งมาเลย สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ต้องถามว่าตัวเองเนี่ยใช้แรมพอแค่ไหน ถ้าใช้งานพื้นฐานอย่างผมเองเนี่ย เอามาแค่ใช้งานออนไลน์นะครับ ใช้งานผ่านคลาวด์ ดูหนังฟังเพลงนะครับ แปด กิก สำหรับผมเองถือว่าพอแล้ว แต่พอเอามา process ไฟล์ ไฟล์ RAW ถ่ายภาพมา หรือว่าต้องการตัดต่อวิดีโอเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า แปด กิก ไม่พอนะครับ มันก็ค่อนข้างหน่วง เพราะว่าโปรแกรมอื่นๆเราก็เปิดทิ้งเอาไว้ โปรแกรมทำงานเราก็ทำงานนะครับ อืม แต่ปกติแล้ว Mac โอ เอส เนี่ยเขาค่อนข้างจัดการทรัพยากรของตัว แรม เนี่ยค่อนข้างลงตัวมากๆแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าถ้างบถึงอ่ะเพิ่มแรมเป็น สิบหก กิกก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราใช้งานค่อนข้างแบบ extreme หน่อยนะครับ MacBook Air กับ แรม สิบหก กิก ตัวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าโอเค ส่วนถ้าใครจะเพิ่ม เอส เอส ดี อีกนะครับ ก็เพิ่มได้อีก เจ็ดพัน บาท แต่อย่าลืมว่าตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นคือ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ฉะนั้นตัว จี พี ยู เนี่ยจะเป็น เจ็ด core นะครับ อืม แต่จะบอกว่าได้เพิ่ม เราสามารถเพิ่ม เอส เอส ดี ได้ถึง สอง เทเลยนะ แต่ก็ต้องเพิ่มตังค์เป็น สองหมื่นแปดพัน ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน อันนี้แบบโห เป็นคนที่ใช้ MacBook Air นะครับ ที่ต้องการความจุสูง เออ เพราะราคานี้จริงๆแล้วซื้อ MacBook Pro สิบสี่ ได้แล้วนะครับ ที่เป็นแบบ ที่มันดีกว่านี้ในทุกด้านเนี่ย แต่ก็หนักกว่าด้วย หนากว่าด้วยนะครับ อ่ะ มาดูที่ตัว สี่หมื่นสองพัน กันดีกว่านะครับ ขออภัย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคามันต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงหมื่นแล้วกัน ถ้าตัวนี้เราได้ จี พี ยู เป็น แปด คอร์นะครับ ก็คือแรงกว่าประมาณนึงอะนะครับ อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ แล้วก็ได้แรม แรม แปด กิกไม่พอใช่ไหม ก็ขอเพิ่มเป็นอีก เจ็ดพัน บาท ก็เป็น สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง พอแล้วสมมตินะ เนี่ยก็ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ก็จ่ายกันไป แต่ส่วนตัวผมเองนะ เอา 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 เอาของผมเองนะ ผมว่าถ้าจะซื้อมาใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปนะ จริงๆซื้อ ซื้อตัว MacBook Air ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็แรม แปด กิกนี่แหละ แล้วก็ เนี่ย เนี่ย เอาสเปคพื้นฐานเลย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ผมว่าโอเคแล้วนะ จริงๆ จริงๆ ไม่ต้องไป อย่างเช่นนักเรียนนะครับ นักศึกษาคนทำงานทั่วๆไปเนี่ย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย คือจ่ายแล้วก็จบแล้ว นะ ไม่ต้องไป ไปจ่ายถึงเจ็ด เพิ่มอีก เจ็ดพัน เพิ่มแรมก็ได้นะ เว้นแต่บางคน เออ ผมเป็น content creator ผมต้องการเอาไปทำงานหาเงินเพิ่ม เกี่ยวกับ เอ่อ ต้องใช้โปรแกรมเฉพาะทางที่ค่อนข้างกิน resource เยอะ จะเพิ่ม เจ็ดพัน บาท เออ อันนี้เหมาะสม หรือจะเพิ่ม เอส เอส ดี อีกก็ ก็ยังทำได้นะครับ เพราะว่า สองห้าหก ส่วนตัวผมว่ามันก็น้อยไปหน่อยในการทำงาน แต่ถ้าในการดูหนังฟังเพลง ดู Netflix ดู Disney Plus หรือว่าทำงานผ่านคลาวด์เนี่ย สองห้าหก ผมเองถือว่าก็โอเคนะ เออ ใช่ไหม จริงๆมันแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่บริบทคนว่าเหมาะกับแบบไหน เออ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะครับ ผมไปเจอมา search เล่นๆดู เจ บี เนี่ยเขาก็ขาย MacBook แล้วนะ คือที่ผ่านมาผมเข้าใจว่ามันต้องเป็น iStudio นะครับ ที่ผมเห็น หรือว่า เป็นต้องเป็น reseller นะครับ ผ่านทาง Apple เองอะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่า เจ บี ก็ขาย MacBook มาสักพักแล้วมั้งนะ คิดว่า แต่ก็มีในส่วนของตัว MacBook Air ที่ผมเห็นนี่แหละนะ จะบอกอย่างนี้ คือที่อื่นเนี่ยเขาจะขายราคาปกติกัน ไม่ว่าจะเป็น iStudio Apple Store Banana ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Apple เองอะนะ หรือว่า Power Buy อะไรเงี้ย ผมเห็นนะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ราคานี้แหละ ก็ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่มีส่วนลด คือไม่มีส่วนลดราคาตั้งต้นนะ ส่วนจะไปลดบัตรลดอะไรก็ว่าไปเถอะ แต่ว่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็นยืนพื้น แต่ว่า เจ บี ลดเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ลดไปพัน พันห้าป่ะ ลดไป พันห้า นะครับ ทันที เออ เฮ้ย ก็ได้นะ จะบอกว่าก็ได้นะ ก็ได้เลยนะ เออ สำหรับคนที่ต้องการส่วนลดเลยนะครับ ก็มี เจ บี ก็ขายนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ด้วยนะ ผ่านบัตรเนี่ย กสิกร เค ที ซี กรุงศรีนะครับ อีกสเปคหนึ่งนะครับ ตัว สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็ลดราคาไปเลยนะครับ เหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เออ ลดกันไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสั่ง เจ บี ออนไลน์นะครับ ซื้อเลย รอไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะครับ มาส่งถึงบ้านแล้วอ่ะ เฮ้ย ผมว่ามันเจ๋งนะ สำหรับคนที่แบบ เออ ต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้วอ่ะ แล้วก็โอเคแล้วกับ MacBook Air M1 ส่วนตัวผมเองก็แฮปปี้มากๆเลยนะ เอาตรงๆกับในการจ่ายเงินเท่านี้เพื่อซื้อโน้ตบุ๊กราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองประสบการณ์ใช้งานตัว เอ็ม วัน ที่ เออ มัน มัน มันแรงในการใช้งานพื้นฐานจริงๆนะ ต้องบอกแบบนี้ หรือว่าในการทำงานก็พอได้ แต่ว่าพอเมื่อเกิดความร้อนขึ้นมันก็ drop ลงหน่อย แล้วก็ เอ่อ เรื่องของอื่นๆมันก็เป็นแบบ พัดลมนี่แหละมีผลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เป็น เอ็ม วัน Pro เนี่ยเห็นไหม เอ็ม วัน Pro ก็คือเป็นตัวที่แรงกว่านะครับ พัดลมเนี่ยต้องมีสองตัวช่วยระบายความร้อนแหละ เพราะว่าไงก็เมื่อมัน consume พลังงานนะ เพื่อให้ได้ความแรงเพิ่มขึ้น ความร้อนมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น อาร์ม ก็เหอะ ไม่ใช่แบบ เอ็กซ์ แปดหก แบบ Intel หรือว่า เอ เอ็ม ดี นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Apple MacBook Air M1 นะครับ ที่ผมเองก็เคยซื้อมาใช้งานเองแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ที่ขายไปไม่ใช่ว่าเพราะมันไม่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม เพราะว่าซื้อ เอ่อ MacBook Pro สิบหก เอ็ม วัน Pro มาแล้วนะ ต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ ที่ผมใช้งานมาหลายเดือนเนี่ย ก็แฮปปี้มากๆเลยนะ เรียกว่าใช้งานเวลา mobility ไปใช้งานข้างนอกนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ย เอา เอาตัวผมเองนะ ผม ผมว่าหน้าจอ สิบสามจุดสาม เนี่ย มัน มันเล็กไปหน่อยสำหรับผม ผมชอบหน้าจอ sizing สิบหก ไปเลย ไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือว่าตัว Windows Notebook อะนะ ผมขอ สิบหก นิ้ว สิบห้าจุดหก มันก็เป็นมาตรฐานที่มันอาจจะโบราณไปแล้วสำหรับผมอะ ผมเลยต้องการ sizing สิบหก ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notebook Gaming นะ หรือว่า Notebook ทำงานก็เหอะนะ หรือว่าถ้าเป็น Notebook แบบบางเบา บางยี่ห้อเนี่ย เขาก็จะมี sizing สิบหก มาแล้ว อย่างเช่นตัว Acer Swift สาม ที่ผมเห็นนะ สิบหก นิ้ว สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว หรือว่าตัว แอล จี Gram นะครับ แอล จี Gram แอล จี Gram เนี่ย ที่ สิบหก นิ้วก็มี เออ ฉะนั้นแล้วเวลาผมเลือกซื้อก็จะใช้งานเองอะนะ จะเลือกซื้อเป็น สิบหก นิ้ว ซึ่ง MacBook Air สิบสามจุดสาม เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ ผมใช้แล้วมันเล็กไปหน่อย แต่มันอาจจะเหมาะกับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ หรือว่านักเรียนนักศึกษาก็ได้นะ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งในการใช้งาน แล้วก็แน่นอนว่าจุดเด่นของตัว MacBook นะครับ ก็คือ จะเป็นในเรื่องของตัว
New low. So now we have all the technologies we need for the next generation Mac.
การใช้ งานร่วมกับอุปกรณ์ที่ เป็น iPad หรือว่า iPhone ได้โอนไฟล์ ไป มา AirDrop
And it's time to introduce the first Mac with M one,
ต่อจอ แยก นู่นนี่นั่น
a product with power efficiency of M one.
ก็ต้องยอมรับนะว่า เออ การที่เราใช้อุปกรณ์
Changes everything. Here it is.
ที่เป็น Ecosystem นะครับ ที่เป็นของ Apple เนี่ยเออมันง่ายจริงๆ แล้วก็ตัว เอ็ม วัน เนี่ยมันค่อนข้าง seamless กับตัวอุปกรณ์ที่เป็น Apple อื่นๆนะครับ เพราะว่ามันเรื่องของตัว เอ็ม วัน นี่แหละนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของตัว โอ เอส ที่มันมันไร้รอยต่อจริงๆอะนะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเราใช้ iPhone หรือว่า iPad เรามีแนวโน้มนะครับที่จะซื้อ MacBook มาใช้งานมากๆเลย เว้นแต่บางคนจะต้องแบบเออผมเป็นเกมเมอร์ว่ะ ผมต้องเล่นเกมอะ iPhone ก็ส่วน iPhone วะ โน้ตบุ๊กก็ส่วนโน้ตบุ๊ก ผมต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมได้ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ถามว่า MacBook เล่นเกมได้ไหม ผม ว่า มันไม่แนะนำ
This is the new MacBook Air with M one.
แล้วกันมันไม่ work เท่าไหร่
The day the first MacBook Air was pulled out of that manila envelope,
ต่อ ให้เป็น MacBook Air ต่อให้เป็น MacBook Pro สิบหกเนี่ย
it defined the category of thin and light notebooks, and our users have been loving it ever since.
ก็ยังเล่น เกมไม่ดีเท่า gaming notebook จริงๆ ต้องแบ่งแบบนี้ก่อน
Now, with the groundbreaking efficiency of M one,
ซึ่งถ้าใครจะซื้อ โน้ตบุ๊กเล่นเกม ไปซื้อ โน้ตบุ๊ก gaming
the new MacBook Air will completely redefine what a thin and light notebook can do.
นะครับบอกมาอย่างนั้นเลย แต่ต้องยอมหนักยอมหนา อะไรหน่อยก็ว่ากันไป แต่ถ้าต้องการแบบโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเบาๆบางๆ
To tell you all about it, here's Laura.
ใช้งานพื้นฐานนะครับ จอสวยๆลำโพงดีๆนะครับ MacBook Air M วัน ตอนนี้นะครับ ก็ยังถือว่าน่าซื้ออยู่ ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพัน ยี่สิบ
MacBook Air is the most popular Mac.
เต็มปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ก็ช่วงนี้ก็ต้นปี
In fact, it's the world's best-selling thirteen inch notebook.
สองพันยี่สิบสอง แล้ว ให้คิดไปประมาณก็ตอนนี้อายุก็ ประมาณ สิบห้า
Users love its stunning Retina display, great everyday performance, and incredible portability,
สิบหกเดือนแล้วนะครับ สิบ หก เดือนได้ แล้วก็มีแนว โน้มมันจะ
all in a sleek wedge-shaped design.
เปิดตัวรุ่นใหม่ ดีไซน์ ใหม่แล้วก็มาพร้อม
These days, users are working more from home,
กับตัวเอ็ม ทู นะตามข่าวลือนะครับ
learning remotely, and using the Air to stay connected,
อาจจะกลางปีหรือว่าปลายปีนี้ไปเลย
making performance and battery life extremely important.
ฉะนั้นแล้วถ้า คนคิดว่ารีบใช้ งานอยากใช้งานเร็วๆ
And we're thrilled that M one, our first chip for the Mac,
จะ ซื้อเอ็ม วัน จะซื้อ MacBook Air เอ็มวัน ตัวนี้มาใช้ก็ได้ แต่ถ้าใครคิดว่าเออ
enables MacBook Air to do things that were previously impossible on such a thin and light notebook.
เอ็ม วัน MacBook Air เอ็ม วัน ดีขนาดนี้ ถ้าเป็น MacBook Air ตัวใหม่ ที่เป็น เอ็มทู
With eight incredibly powerful cores, the C P U soars to a whole new level of performance.
น่าจะดีกว่านี้ ถ้ารอก็รอได้ ไม่ต้องรีบมากส่วนราคา ก็คิดว่าประมาณนี้แหละครับ
That's up to three and a half times faster than the previous generation.
ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเหรียญ
So if you're editing family photos or exporting a video for the web with iMovie, the new Air blazes right through it.
นะครับ เมื่อตีเป็นแบบเหรียญ สหรัฐอ่ะนะ จนไปถึง ประมาณสี่หมื่น กว่าบาท หรือ ว่าแล้วแต่เรา custom นะ
Or if you're working in Lightroom,
ครับก็อาจจะมีเรื่องของตัวดีไซน์ใหม่ที่
you can manage huge raw libraries at unheard of speeds, turning your Air into a mobile photo studio.
คือหลาย คนอาจจะผมเองก็รอดีไซน์ใหม่อยากซื้อมารีวิวเอง
And with the world's fastest integrated graphics that feature up to eight cores,
เพราะว่า ดีไซน์ เก่าเนี่ยมันใช้มาหลายปีมากๆแล้วสำหรับตัว MacBook Air
Air delivers up to five times faster graphics performance.
นะ มีหลายปี อ่ะ บอกเลยมีหลายปีอ่ะนะครับ
That's the biggest leap ever for MacBook Air.
คราวนี้จะซื้อทั้งทีก็อยากซื้อของใหม่นะ
So when it comes to gaming, you can play immersive, graphically intensive titles at significantly higher frame rates.
ครับ ซื้อ ไปทำงานพื้นฐานอะไรทั่วๆไปประมาณนี้ นะ โอเคนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆ
The new Air is up to three times faster.
มีคำถามอะไรเกี่ยว กับ MacBook Air เอ็ม วัน
And what's even more amazing is that with M one,
คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ทั้ง บน Facebook แล้วก็บน YouTube เดี๋ยวผมจะไปตอบอีกทีหนึ่งนะ
MacBook Air is faster than ninety-eight percent of P C laptops sold in the last year.
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะ ครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กด Follow เป็นกำลังใจให้ ด้วยละกัน
Now let's talk about that Neural Engine.
ยังไง มาเจอกันใหม่ใน
With sixteen cores, machine learning workloads are up to an astonishing nine times faster than the previous Air.
วิดีโอไลฟ์ ในครั้งต่อๆ ไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ พูดถึงตัวไหน วิเคราะห์ตัวไหนยังไงก็มาบอกกัน ได้นะครับ
So apps like Final Cut Pro
แต่ส่วนตัวผม เองเคยใช้
can use M L-based features such as Smart Conform to Intelligently frame a clip
MacBook Air เอ็มวันมา จริงๆแล้วนะครับ หลาย เดือนเลยนะครับ
do so in a fraction of the time.
บอกเลย ว่าของดี
And even storage gets a performance boost.
ซื้อได้นะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องของ ตัวหน้าตาใหม่ที่กำลังจะออกนะ
With S S Ds are up to two times faster,
แค่นั้นเลย หรือว่าตัว เอ็ม ทู ที่ จะรอถ้าเรา
thanks to the M one storage controller and big Flash technology.
รอไหว แต่ถ้ารอไม่ไหว จะซื้อวันนี้แล้วอ่ะ สั่งเจ
So tasks like previewing massive high-res images or importing large files, hours of wireless web browsing,
บี สามชั่วโมงมาส่งได้เลย นะครับ โคตรว้าวอ่ะ เร็วกว่า Apple เนี่ย Apple รอนานนะ
and up to an amazing eight processor comes delivers best-in-class security with features like Touch I D,
สั่งเนี่ยรอนานนะ หลายวันอยู่หรือเป็นสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ บี เอ้ย มาเร็วเฉย
which make it easy to unlock your Mac
เออ นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้
and make secure online purchases using Apple Pay with just the touch of your finger.
ละกันนะครับ ไว้พบเจอ กันใหม่วิดีโอตัว ต่อๆไปนะครับ
And finally, all these powerful features with a completely new level of performance are delivered in a sleek wedge-shaped design.
ตัวต่อไปก็คาดว่าจะอัดวิดีโอ นะเพราะว่า ต้องไปวิ่ง ต้องนอนเร็ว ต้องวิ่งมาราธอนนะครับ โอเคไว้พบเจอกันใหม่นะครับ
With M one and Big Sur, we've taken the Mac
สวัสดีครับ